ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนี่แปลงนี้ขายไปแล้ว ขายไปเมื่อเนี่ยวันนี้จะไปโอนเนี่ยนะครับเนี่ยหลังจากที่ผมมารีวิวได้ประมาณสักวันสองวันก็ขายไปกันขายไปแล้วนะครับผมอยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนี่เดี๋ยวจะพามาดูที่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวเดินพาไปดู2งานกว่า2งานเกือบ3งานนะ320,000 320,000นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นนี่อันนี้ ปลูกบ้านเขาซื้อไปแล้วปลูกบ้านนู่นนะดูวิวก่อนให้ดูวิวก่อน นี่ดูวิวเดินรอบๆก่อนไปหมดแล้วนะครับข้างหน้านี่ไปหมดแล้วเหลือตรงกลางกับข้างหลังอยู่หน่อยนึงนะครับดูหุบเขาดิ นี่ถนนลาดยางอยู่ตรงข้างหน้าเองห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กิโลเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้2งานกว่าที่ผมบอยเศรษฐีนาคราชบอกเนี่ยไอ้320,000เป็นยังไงตามผมมาครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะนี่แปลงนี้ไม่มีแล้วนะครับไปแล้ว2งานก็กว่านะไอ้2ไร่ก็กว่าอันนี้นะครับก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มารีวิวไปนะครับก็มีลูกค้าใจดีก็มาจับจองแล้วก็ไปโอนวันนี้นะครับวันนี้4 สิงหาคมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหน้าตรงนี้ก็ไปแล้วแปลงละไร่ละไร่ละไร่นะครับอันนี้ก็ปลูกบ้านแล้วนะครับไปหมดแล้วข้างหน้ากลุ่มนี้นะครับเหลือแปลงข้างหลังนะครับข้างหลังนี้ก็ได้ความสงบไปดูกันที่มันเป็นยังไงบ้างนะครับอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะอยู่ใกล้ๆวัดเขาดีสลัก บ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้ท่านลองจับดูดิว่าวัดเขาดีสลักอยู่ตรงไหนแล้วก็โบกมีสัก2 กิโลก็ถึงนะครับก็ถือว่าไม่ไกลมากหรอกครับ ลืมบอกทิศทางนี่ต้องบอกก่อนเดี๋ยวลืมนี่ ทิศตะวันออกอยู่ตรงนี้ตรงหุบเขานู่นเลย แปลงนี้เหรอจุดเด่นจะอยู่ที่ดินนี่จะอยู่ที่ดินมันเป็นดินร่วนเลยนะครับแล้วก็อยู่ที่การเราจะขุดบ่อนี่เก็บน้ำได้ประปาไฟฟ้าพร้อมนะมีประปามีไฟฟ้าหมดเลยนะครับนี่ กำลังเตรียมสร้างบ้านกันหลายที่เหมือนกันนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับนี่ให้ดูดินดิ นี่กำลังก่อสร้างกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะที่เหลืออยู่2แปลงมันไม่เหลือหรอกจริงๆมันไปตั้งแต่แรกแล้วนะมันถูกเพราะจำนวนมันน้อยนะครับทีนี้เขาไม่สามารถมาโอนได้ตรงที่ว่า มันมีปัญหาเรื่องโควิดไงเนี่ยผมรีวิว4 สิงหาเนี่ยลองไปดูข้อมูลดิวันนี้ป่วย 20,000 กว่าคนมั้งตาเสียชีวิต180 กว่านะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เขาไม่สามารถเดินทางมาโอนได้นะครับจองไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ นี่ ให้ดูก่อนให้ดู นี่เห็นไหมให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อน ช่างก่อสร้างมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลัง ไปเราไปดูกันนะครับ ไฟฟ้ามีประปามีนะติดสาธารณะมันเหลือ2แปลงแต่ราคาเท่ากันนะเหลือ2 งาน40 2งานกับอีก40 ตารางวากับอีก2งาน80 ตารางวาแต่ขายราคาเดียวกันนะครับอยู่ตรงด้านนู้นนะครับอยู่ติดบ้านเขาเลยนะครับ ก็เอาไว้สร้างบ้านหลังเล็กๆได้อะไรได้เนาะตรงนี้ก็ไม่มีละ หมดไปละนะครับ ที่เขามาอยู่ข้างหลังคือก็ต้องการความสงบไง คือ เหมือนกับว่า ไม่ต้องมีใครขับรถผ่านบ้านเขาอะเอาง่ายๆเลยอะจุดประสงค์ลูกค้าที่ซื้อไปข้างหลังนะครับก็คือง่ายๆเลย ซื้อปุ๊บแล้วมาอยู่นะเขาซื้อไป2แปลงแหละเจ้าของเดียวกันที่เขาซื้อไปนะคนซื้อคนเดียวกันนะครับ อันนี้ถนนเนี่ยมันกว้าง5เมตรนะ ประมาณ5เมตรนะครับแต่ทีนี้มันมีต้นไม้ขึ้นมาบ้างเถาอะไรต่างๆเป็นเรื่องปกตินะครับ บ้านคนมีนะอากาศก็จะสบายสบายนะครับนี่ดูหุบเขาดิ อยู่ที่ตำบลพระพาชัยนะเนี่ยวันนี้เสียงผมจะแหบแห้งนิดนึงไม่ได้เป็นโควิดนะเมื่อวานไปตากฝนรีวิวมาหน่อยนะครับแผงไงเล่นอะไรแผงๆฝนตกไปกลางร่มรีวิวมันก็เลยโดนละอองฝนนะครับพอเย็นๆมาก็เสียงก็เปลี่ยนเลยนะครับแต่ไม่ได้เป็นโควิด <laughs> การันตีครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมันแค่เสียงแห้งผมจะเป็นบ่อยไงฮะเวลา โดนฝนใช่ไหมแล้วไปโดนแดดแล้วก็มาขึ้นรถขับรถปุ๊บโดนแอร์ร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับมันก็เลยมึนๆ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะครับแถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะน้ำท่วมไม่เคยมีนะครับ นี่ยิ่งมาอยู่ด้านหลังนี่ยิ่งเห็นวิวสวยๆ ภูเขาเนี่ยยิ่งเห็นไกลๆอันนี้ยิ่งสวยๆนะนี่ต้นไม้มันบัง เดี๋ยวพาไปดูโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดคุดแดง อันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชตัวจริงนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเสียงใครแปลกๆหรือเปล่าช่วงนี้ที่อึ่งไม่ค่อยได้มาด้วยนะที่อึ่งไปรีวิวอยู่กับกำนันโอ้นะครับหลาย FC หลายท่านถามมาเอ๊ะทำไมที่อึ่งไม่มาด้วยนะครับไป ส่วนใหญ่ไปรีวิวกับกำนันโอ้หลานยศแล้วก็รับลูกค้านะครับผมก็เลยเดี๋ยวผมรีวิว ล้ำหน้าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้เขาตามมาช่วยรีวิวทีหลังนะครับ นี่แปลงนี้ครับ2 งาน 2 งาน40ตารางวากับ2 งาน80ตารางวา นี่ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง จากธงเนี้ยนะครับแปลงท้ายเลยไปถึงธงนู้นโอ้โหกว้างอยู่นะเกือบ40เมตรแล้วก็เนี่ยข้างหลังติดบ้านเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยผืนนี้เลยนะครับติดทางสาธารณะเนี่ย320,000นะครับนี่ให้เห็นวิวนี้นี่มาอยู่ตรงนี้เห็นวิวนี้ไล่เลยนะ วัดเขาดีศักดิ์อยู่ตรงนั้นนะเนี่ยได้เลย เหลืออีกอันนี้แปลงหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากอันนี้ ไปถึง ธงนู้นนะครับแล้วก็เนี่ยกรอบเนี้ยกว้างปลูกบ้านได้สบายสบายเลยอันนี้รู้สึกว่าจะ2 งาน80กว่าตารางวาก็ราคาเดียวกัน320,000นะครับตอนนั้นก็ซื้อคู่ไงซื้อแฝดไปเลยนะครับซื้อไป2แปลง2แปลงก็640,000นะครับก็ลองดูนะคนที่ต้องการวิวอย่างเงี้ยนะอันนู้นก็มีต้นตาลไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านนี่มีเพื่อนบ้านไม่ได้มาแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอะเนาะก็ลองดูสำหรับใครที่ชอบแปลงเล็กๆกระทัดรัดนะครับจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มแปลงเล็กๆนะแปลงนี้เหมาะ อ่ะโอเคนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเขาเรียกว่าแปลงเขาทอกผมเรียกว่าแปลงเขาทอกนะใครชอบก็ติดต่อมาแล้วกันเห็นไฟฟ้าไหมประปาอยู่ตรงนั้น อ่ะโอเคนะครับโชคดีมีความสุขเนาะจากผมบอยเศรษฐีนาคราชใครชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์999ให้หน่อยรักษาสุขภาพกันหน่อยนะช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะครับโชคดีมีความสุขนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราช ก่อนจะมาดูแปลงนี้รบกวนลองดูแปลงอื่นดูก่อนนะครับอยากให้ท่านได้ของดีเนาะไม่ต้องรีบร้อนนะที่ดินไม่ใช่บาท2บาทเปรียบเทียบมาหลายๆที่หลายๆเจ้าหลายๆแปลงแล้วกันเนาะ ไปแล้วโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ